สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพ่วงลากจูงนำเสนอโมบาย แผงโซล่าเซลล์สองแผงขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นโมบายขนาดเล็ก สามารถเคลื่อนย้ายง่าย ติดพ่วงท้ายกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ช่วงล่างของล้อติดโช้คเข้าไปรับแรงกระแทกนะฮะ เวลาวิ่ง แผ่นไม่กระแทกกระทั้น โครงสร้างแข็งแรงครับ น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายง่าย สะดวกต่อการใช้งานนะครับ สามารถใช้มอเตอร์ไซค์ลากจูงได้เลย แผงเขาออกแบบให้พับได้ไม่เกะกะนะครับ ซึ่งตัวแผงสามารถยกง่าย มีโช้คช่วยยก เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการยกแผ่นนะครับ อ่ะสาธิตนะครับ มีตัวล็อกแผ่น กางปีกออกได้กว้างเลยนะครับ โช้คช่วยยกเบาแรงทุ่นแรงนะครับพับเก็บง่าย สาธิตตอนใส่ล้อด้านหน้าด้วยครับ มีล้อด้านหน้าสามารถปรับระดับได้ไว้ปรับองศานะฮะ ประกอบง่าย ครับ กดตัวล็อกด้วยครับ กดตัวล็อกตัวหัวด้วย สองแผงตัวนี้จะใช้กับปั๊มน้ำขนาดสามนิ้วสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ล้อหมุนสามารถปรับองศาได้นะครับ เอียงเพื่อรับแดด แดดอยู่ด้านไหนหมุนไปด้านนั้นได้เลยครับ สามารถหมุนเคลื่อนย้ายง่าย